แฟนฝรั่งมีสมบัติไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้าน ขอแต่งงาน ควรจะตัดสินใจอย่างไร เป็นเรื่องของสาวนางหนึ่งที่ เอ่อ ขอความเห็นความ เอ่อ เรื่องตัดสินใจกับพวกเรานะ ในเพจก็น้องๆคนไหนเข้ามาดูก็ช่วยกัน น้องเขาตัดสินใจหน่อย แต่อย่าฟังความคิดของพี่คนเดียว เพราะพี่อาจจะมีความคิดส่วนตัวว่าพี่คิดแบบนี้ ส่วนน้องๆคนไหนที่อยู่ในต่างประเทศ คิดอย่างไรก็แนะนำน้องเข้ามา เรื่องมีอยู่ว่าน้องเขาได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ก็ตามที่สถานที่ท่องเที่ยว ก็ได้ไปเจอกัน ผู้ชายคนนี้ก็อายุเยอะแล้ว ใกล้ แปดสิบ ผู้ชายคนนี้มีทรัพย์สมบัติมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทบ้านเรา ก็อยู่คนเดียว ภรรยาเสียแล้ว แต่เขามีลูก เขาก็บอกว่า เออ ถ้าเธอแต่งงานกับฉัน เธอจะได้ทรัพย์สมบัติฉันทั้งหมด ฉันอยากมีคนดูแลและอยากมีคนอยู่ด้วยตลอดชีวิต คือไม่อยากว่าเวลาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่อยากที่จะไปอยู่ตามบ้านพักคนชราหรืออะไรประมาณนี้ ก็น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่หนูไม่เข้าใจนะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเขาหลอกหนู เพราะว่าในขณะที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ฝรั่งคนนี้เขาก็ดูแลดี ทุกคนเขาก็ดูแลดี เขาเป็นคนแก่ใจดีคนหนึ่ง ก็ดูแลดี แต่เขามีสมบัติ เขาก็บอกเขามีสมบัตินะ มีที่ดินมีบ้าน ราคา ราคาก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านอยู่แล้ว เขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าหรือ สามสิบ ประมาณนี้เลย สามสิบ ล้านนะ ไม่ใช่น้อยนะคะทุกคน แต่เขามีลูก มีหลาน แต่ทุกคนอ่ะมีครอบครัวหมดแล้ว คือไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น แล้ว เอ่อ ส่วนเมียคนที่สองที่ว่า เอ่อ เขาเคย เขาก็เคยแต่งงานรอบสอง เมียคนแรกอ่ะ เอ่อ เสียไปแล้ว แต่เมียคนที่สองเนี่ยก็หย่าร้างกันไป ก็นานแล้ว ตอนนี้ฝรั่งคนนี้ก็อยู่คนเดียว ก็ตอนนี้ก็อยากได้สาวไทยไปอยู่ด้วย เพื่อไปอยู่ดูแลยามแก่เฒ่า เอ่อ จูงมือกันไปซื้อของไปอะไรอย่างงี้ เอ่อ เป็นความสุขของคนแก่ น้องเขาถามว่าเขาขอแต่งงาน หนูควรจะไปดีไหม คือน้องเขาเคยไปเที่ยวบ้านผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ เคยไปแล้ว แล้วก็บ้านเขาก็โอ้ยดูดีมากเลย คือในสายตาคือว่าเขาก็รวยระดับหนึ่ง อืม เพราะบ้านเขาหลังใหญ่อะไรเงี้ย รถลาอย่างดี ก็ใช้ชีวิตก็โอเคทุกอย่าง เพียงแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวน้องเขาบอกพี่หนูไม่ได้มีฝรั่งคนนี้คนเดียว หนูมีคนอื่นอีก แต่ เออ ฝรั่งคนเนี้ยใจดีกับหนูมากเลย แล้วเอาสมบัติเนี่ยมาล่อ แล้วหนูก็เคยไปบ้านเขาแล้ว หนูก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอาดีหรือไม่เอาดี เอาความคิดพี่ก่อนเนาะ อืม ในเมื่อหนูก็มีตัวเลือกอยู่แล้ว ฝรั่งคนนี้แค่เป็นตัวเลือกของหนู แต่ติดตรงที่ว่าฝรั่งคนนี้เขามีเงิน เอ้ย เขามีทรัพย์สมบัติ ยี่สิบสามสิบ ล้าน จะเป็นของหนูทันทีถ้าแต่งงาน อันนี้ฝรั่งบอกนะคะ น้องเขาก็เลยตัดสินใจไม่ได้ เพราะจริงๆน้องเขาตั้งใจว่า ถ้าหนูจะแต่งงาน หนูคิดว่าจะแต่งงานกับคน เอ่อ วัยไล่เลี่ยกันจะดีกว่า เพราะกลัวว่าอยู่กับคนแก่แล้วจะต้องไปหาเงินเลี้ยงเขาอะไรเขา แต่บังเอิญผู้ชายคนนี้มีสมบัติ ก็สมบัติก็เยอะด้วย หนูก็เลยลังเลว่าจะแต่งงานดีไหม เอาความคิดพี่เนาะ มีสมบัติมูลค่า สามสิบ ล้านบาทบ้านเรา บ้านที่เขามีเนี่ย เขามีลูก เขามีเมียที่หย่ากันไป เมียแรกอะจากไปแล้ว ตัดทิ้ง เมียที่หย่ากันไป แล้วก็ลูกอีก แล้วมีหลานอีก อ่ะ นี้หนู ถ้าหนูแต่งงานกับเขาไป หนูคือคนใหม่ สมาชิกใหม่ในครอบครัวเลย สมาชิกใหม่ในครอบครัวเลย ไอ้ที่ฝรั่งคนนี้บอกว่า ฉันจะยกให้เธอ เออ เธอ ฉัน เธอจะมีสมบัติขนาดนี้ เวลาถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไป เธอจะได้สบาย เธอจะสบายหรือเธอจะลำบาก เอางี้ ถ้าถามพี่นะ ตามกฎหมายแล้ว ทรัพย์สมบัติเนี่ย ก็จะต้องถูกแบ่งกัน ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเขาจะยกให้หนูอย่างนั้นอย่างนี้ หนูอย่าเชื่อใจฝรั่งนะคะ บางคนฝรั่งบางคนน่ะ แค่ขายฝัน แค่ขายฝันให้เรา เพราะหวังจะเอาเรามาอยู่ด้วย แล้วเราเนี่ย ภาษาไม่เป็น พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่านก็ไม่ออก คือเขาพูดเป็นลมๆแล้งๆไป มีผู้หญิงไทยหลายๆคน ที่ตกในสถานการณ์แบบนี้ อยู่ไปเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี สุดท้ายฝรั่งจากไป ก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าตกเป็นของลูกเขา แล้วก็ของเมียเก่าเขา ถามว่าเรา เอ่อ ฝรั่งมันไม่รักเราเหรอ เขาก็รักนั่นแหละ แต่ความถูกต้องอ่ะ มันก็ต้องมาก่อน อืม เขาจะทำ เอ่อ พินัยกรรมให้เราทั้งๆที่เราก็เพิ่งจะแต่งงานกับเขาไปอยู่กับเขา เขายังไม่รู้เลยเราจะอยู่กับเขานานไหม อืม เราก็ยังเพิ่งไปไว้ใจฝรั่งตรงนี้มาก ถ้าเขาบอกเราว่าเขาจะยกให้เราอะไรให้เราเนี่ย เอา เอาให้ของที่เราเห็นก่อน ของที่เราเห็นเห็นเนี่ย เอ่อ เขามาหาเราตลอดเนี่ย เขาส่งเสียเงินทองเราอะไร เอาอันเนี้ยก่อน แล้วเขาอะกลัวที่จะไปอยู่บ้านพักคนชรา เขาถึงจะเอาเราไป เขาก็บอกแล้วไง ว่าเขากลัวไปอยู่บ้านพักคนชรา เขาจะเอาเราไป ฉะนั้นถามว่าความรักอันนี้มี เอ่อ ซ่อนเงื่อนไหม ซ่อนจ้า เขาอยากเอาเราไปดูแลเขา ซึ่งดูแลเขาเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย น้องดูแลคนแก่คนหนึ่งที่อยู่ในวัยหลงลืม ถ้าหนูมีความผูกพันอยู่กันมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปี เขาหลงเขาลืม หนูจะเกิดความสงสาร แล้วก็ เอ่อ เป็น มีความห่วงใย คือจิตใจมันผูกพันกัน แต่ถ้าหนูเพิ่งแต่งงานไปได้ปีหนึ่ง แล้วเขาหลงลืม หนูคิดว่ายังไงคะ แล้วพี่จะบอกให้เลย ถ้าหนูแต่งงานกับชายวัยนี้ อายุใกล้ แปดสิบ ถ้าแต่งงานกับวัยนี้นะ ถ้าฝรั่งวัยนี้เริ่มเข้าวัยหลงลืม ลูกเต้าเขาจะเข้ามาทันที เข้าจะมา เข้า คือบางทีลูกบางคนนะ ลูกเต้าดีกับเรานะคะทุกคน เราก็จะ โอ๊ย เดี๋ยวลูกเขาช่วยเราอย่างนั้นอย่างงี้ คุณอย่าไปฝัน ฝรั่งเนี่ย เวลาพ่อเขาจากไปแล้ว เราเป็นคนอื่น จริงๆ อืม ไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะช่วยเรา เขาจะดูแลเรา เอ่อ ต่อจากพ่อเขา เขาจะช่วยเรื่องเอกสาร เขาจะ เขาไม่สนค่ะ คุณคือคนอื่น อืม คุณคือคนอื่น ฉะนั้น ก่อนที่จะแต่งงานกับเขา ก่อนที่จะไปนึกทรัพย์สมบัติที่ฝรั่งพูดให้ฟังเนี่ย เราต้องนึกถึงตัวเราก่อน เราต้องรักตัวเราก่อน ถ้าเราแต่งงานกับเขาไป เขาบอกเขามีสมบัติเท่านั้นเท่านี้ มันเป็นการมาล่อเรา ซึ่งฝรั่งแก่ๆหลายคน ก็ทำแบบนี้ไปล่อเอาสาวไทยมา แล้วสรุปพออยู่ไปนานๆเข้า พอฝรั่งจากไป สาวไทยหลายๆคนก็ไม่ได้อะไรเลย พอถึงเวลาที่ใกล้ตัวเองจะจากโลกนี้ไปแล้ว ลูกเต้าก็เข้ามาเหมือนมาดูแลมาอะไร แอบเอาเอกสารมาให้เซ็นอันนั้นอันนี้ สรุป เมียก็ได้เฉพาะเงินเกษียณ ต่อจากผัว ถ้าอายุหนู อ้าวในเยอรมันเลยนะ ถ้าอายุหนูไม่ถึง สี่สิบเจ็ด หนูก็จะได้เงินเกษียณนิดเดียว จนกว่าหนูจะอายุ สี่สิบเจ็ด และในช่วงเวลานั้นหนูจะอยู่อย่างไร อืม หนูจะอยู่อย่างไร หนูคิดว่าเขามีบ้าน เอ่อ เราจะได้ ได้บ้านเขา เพราะลูกเขาโตหมดแล้ว ลูกโตแล้วไงอ่ะ อืม ลูกโตแล้วไง ลูกโต โตก็โตไป แต่ถึงเวลาที่สมบัติที่เขาจะต้องเอา เขาก็เอาค่ะ ฝรั่งนี่เขาไม่ใช่ กระจอก หรือว่าคิดว่า อุ๊ย ฝรั่งรวยทุกคน สมบัติแค่นี้เขาไม่สนใจ หนูอย่าไปคิดตรงนี้ อย่าเอาชีวิตตัวเองมาแขวนกับสิ่งที่ เอ่อ มองไม่เห็น เราอย่าไปเชื่อเขาว่า เฮ้ย เขาจะต้องยกให้เราเนี่ย ถ้า ถ้าเกิดหนูมาอยู่เขาจริงๆ หนูอดทนจริงๆ เขา เอ่อ ดูแลเขาอะไรเขาจนเขาจากไป แล้วหนูไม่ได้ตรงเนี้ย หนูเสียเวลาเปล่าเลยนะ อืม หนูก็บอกแล้วว่าหนูมีตัวเลือก คิดดูให้ดีกับสิ่งเหล่านี้ อย่าไปเชื่อกับฝรั่งที่ว่าเอาเงินเอาทองมาล่อ ฝรั่งบางคนจะเอาเงินเอาทองมาล่อ เอาสมบัติมาล่อ ผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยบางคนเนี้ย ออกจากงานทำงานดีๆนะ ออกงานมาเลย หนูออกงานมาเลย พี่เห็นมาแล้ว ออกงานมาเลย ออกงานจากที่ว่า เอ่อ ตัวเองทำงานดีๆได้เงินเดือนต้องหลายหมื่นบาทบ้านเรา ทิ้งทุกอย่างเพื่อมาแต่งงานกับฝรั่ง เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีสมบัตินั่นสมบัตินี่ มาอยู่กับเขา แต่งงานมาอยู่เขา พอสรุปแล้วพอมาจริงๆ กลายเป็นว่า บ้านเขาก็ยังผ่อนไม่หมด ลูกเต้าเขาก็มีเมียเก่าที่หย่าร้างกันไปก็มี พอฝรั่งจากไป โอ้ยหารกันเต็มที่เต็มทาง แล้วก็ เอ่อ ลูกเขาก็เข้ามาวุ่นวายในช่วงที่ฝรั่งใกล้จะจากไป เราก็ไม่รู้เขาเข้ามาทำอะไร สรุปแล้วก็คือเขามาเซ็นเอกสารยกสมบัติให้กัน โดยที่เราไม่รู้ สรุปแล้วพอเขาจากไป เราได้เฉพาะเงินเกษียณนิดหน่อย อืม ก็ต้องมานั่งเสียดายเงินที่เราเคยทำงานดีๆ ประเทศไทยก็เยอะ ฉะนั้นตัดสินใจให้ดี ตัดสินใจให้ดี ฝรั่งที่เข้าไปขายฝันแบบนี้มันมีเยอะ เราคิดว่าถ้าหนูคิดว่าหนู เอ่อ อยากได้สมบัติเขา ไปอยู่บ้านเขาแล้วอยากได้สมบัติเขา คิดว่า คิดว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไป เราจะได้อันนั้นอันนี้ ในเมื่อเขามีลูก เอางี้ ถ้าลูกเขาไม่ยอมขึ้นมาเนี่ย โอ้โฮ ฟ้องศาลกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ จะบอกให้ เรื่องใหญ่เลยล่ะ ถ้าภาษาเราไม่เก่งเนี่ยนะเธอเอ๊ย สมองเธอจะระเบิด จะบอกให้ แล้ว เอ่อ ประเทศเยอรมันนี่นะ เอกสารเยอะที่สุด อืม เอกสารเยอะที่สุด พี่จะบอกให้ โอ๊ย วุ่นวายปานอันปานนั้นปานนี้ ถ้าคิดว่าไม่แน่จริง ก็อย่าเลย แต่ถ้าเกิดหนูคิดว่าหนูมีตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่แล้ว ก็ ตามนั้น แต่ถ้าหนูคิดว่าพี่หนูสมควรจะเสี่ยงไหม คำว่าพี่หนูสมควรจะเสี่ยงไหม อันนี้หนูถามว่าใจหนูรักเขาไหม หนูก็ไม่ได้รักแล้ว หนูแค่จะเสี่ยง เพราะว่าเขาเสนอข้อเสนอของเขามาเท่านั้นเอง ก็ถ้า ถ้า ถ้าสำหรับพี่นะ ไอ้ข้อเสนอนี้ก็อย่าไปสนใจเลย ถามพี่ๆรุ่นเก่าที่เขาอยู่ในต่างประเทศน่ะ ที่ในประเทศเยอรมันนะนะ อันนี้เรื่องเป็นเรื่องของน้องที่จะแต่งงานกับชาวเยอรมันนะ คือ ฟังก่อน ฟังเขา ว่าเขาเอ่อได้ยินเรื่องแบบไหนมาเคยเรื่องเกิดเรื่องกับผู้หญิงไทยแบบไหนมาบ้างไอ้ที่ฝรั่งคุยว่ามีสมบัติอันนั้นอันนี้ถ้าฉันจากไปเธอดูแลฉันเธอจะได้นั่นได้นี่ หลายๆคนที่ว่าพอฝรั่งจากไปจริงๆไม่ได้อะไรเลยก็มีก็มีอืม เผลอๆฝรั่งนั้น บ้านยังอยู่ในธนาคารด้วยซ้ำมีหนี้มีสินบางคนถูกหลอกอย่างงั้นอย่างงี้แต่มารู้อีกทีก็ฝรั่งจากไปแล้วคือเราก็ไปดูแลเขาแล้วเราเสียโอกาสสำหรับชีวิตเราอันนี้ถ้าหนูยังไม่ได้รักเขาถึงขนาดอุ๊ยฉันพร้อมใจที่จะดูแลอย่าเพิ่งไปนึกถึงสมบัติพร้อมใจที่จะดูแลเธอไปเลย ไปเลยอืม พี่ให้ใจเลยไปเลยหนูไปเลยหนูรักเขาพร้อมดูแลเขาถึงเขาจะไม่มีสมบัติหนูก็จะไปไปเลยแต่ถ้าหนูคิดว่าโอ๊ยเขายื่นข้อเสนอให้นี้เราต้องไป เออเพราะว่าเราอยากได้สมบัติไอ้ยี่สิบสามสิบล้านของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าแต่งงานปุ๊บเอ่อเขาบอกว่าลูกเขาก็โตแล้วเมียเขาก็หย่าไปนานแล้วไม่มีใครได้ของเขาคนที่จะได้ก็คือเรา อันนี้เขาพูดแบบนี้แต่ตามกฎหมายแล้วมันไม่ใช่ ถ้าเขาทำพินัยกรรมให้เรา ถ้าลูกเต้าเขามาแย้งพินัยกรรมก็ต้องขึ้นศาลกันค่ะทุกคนอย่าคิดว่ามีพินัยกรรมแล้วเอ่อต้องเป็นของเราคนเดียวเอ่อลูกเต้าเขาก็ไม่ได้อะไรงี้เขาจะต้องแย้งกันอืมถ้าลูกเต้าเขาไม่เอาก็โอเคแต่ฝรั่งส่วนมากเอาค่ะอืมเอาค่ะหลายๆคนที่ว่าแต่งงานกับฝรั่งที่มีทรัพย์สมบัติมาแล้วตอนหลังฝรั่งจากไปทั้งๆที่นำทำพินัยกรรมลูกเต้าเขามาแย้งพินัยกรรมต่อสู้กันในศาลสรุปแล้วลูกเขาชนะลูกเขาก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัตินั้นแล้วก็คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะได้ทรัพย์สมบัติเขาอย่างเดียว ถ้าคุณรับทรัพย์สมบัติเขาหนี้สินที่เขามีเราก็ต้องรับด้วยนะคะทุกคนฉะนั้นหนูตัดสินใจให้ดีอ้าวน้องๆหลายๆคนเข้ามาฟังคลิปนี้ช่วยกันตัดสินใจให้น้องเขาหน่อยว่า สมควรจะแต่งงานกับฝรั่งวัยนี้ไหมเขาจะแปดสิบอยู่แล้วนะแต่ถ้าในถามในความรู้สึกพี่ผู้ชายคนนี้มาขายฝันอยากได้คุณไปดูแลเฉยๆน้องเขาก็มีตัวเลือกอันอื่นก็ถ้ามีตัวเลือกอันอื่น คือมันติดตรงสมบัติเนี่ย ติดตรงว่าผู้ชายคนนี้บอกเขามีสมบัติอย่างนั้นอย่างงี้ก็น้องก็เลยถามว่าพี่ถ้าหนูแต่งงานเขาไปหนูจะได้ของเขาจริงอย่างที่เขาว่าไหมเท่านั้นเองพี่ก็ในความคิดของพี่แล้วก็ในความที่พี่เคยเคยได้ยินมามันก็เรื่องก็จะเป็นอย่างงี้เออความวุ่นวายมันก็จะเกิดหลายๆเรื่องทั้งลูกเขาไม่ยอมถ้าลูกเขายอมก็โอเคถ้าลูกเขาไม่ยอมขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลกันบางคนฝรั่งบางคนเขาไม่ได้ทำทรัพย์สมบัติทำพินัยกรรมให้เราเลยแค่พูดว่าฉันจะยกให้เธอเท่านั้นเองแต่พอเรื่องจริงพอเขาจากไปจริงๆก็เป็นของลูกเขาอืมเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาไปเซ็นอะไรให้ให้ให้ลูกเขามั่งแล้วก็เวลาเขาใกล้ที่จะเอ่อจากไปเริ่มหลงลืมลูกเขาเริ่มจะเอาเอกสารมาให้เซ็นเราก็อ่านไม่ออกเราก็ไม่รู้เออเราก็ห้ามผัวเราไม่ทันเราไม่ได้อยู่ตลอดเวลาหลายๆคนก็เกิดปัญหานี้ก็ลองตัดสินใจกันดู ช่วยกันแนะนำดีๆนะคะอย่าด่าอย่าว่ากันนะคะทุกคนฝรั่งอาจจะหลอกเราก็ได้